รู้ใจ ไม่อยู่แล้ว ลำพังการรู้ใจอย่างเดียวจะทำให้เรา สงบใจได้ใจไม่กำเริบ ได้รับการควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะและความเพียร เพราะการรู้ใจนั้นมีทั้ง สติสัมปชัญญะและความเพียรอยู่ในนั้น ก็จะถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ แล้วรหัสที่ว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยทำให้เราไม่ตันไม่ตันไม่ตึง ไม่เครียด นะไม่ จดจ่อเกินไปเขาเรียกว่ากลมกล่อมคลี่คลายผ่อนคลายพอดี ถ้าเรามัวแต่แลอยู่รู้ใจแล้วแลอยู่เนี่ยจะทำให้ ถูกดีดได้นะถูกดีด หมายความว่าถูกกดดันโดยธรรม โดยธาตุโดยขันธ์โดยอายตนะ แต่ถ้าเรารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ยเป็นการปลดล็อกหมายความว่า เราไม่ต้องจดจ่อจดจ้องสบายๆไม่อะไรกับอะไรมาก เหมือนเราทำเสร็จแล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่ทันเวลาไม่ทันการหรือว่า ไม่ทันใจแต่ถ้าเรามัวแต่แลอยู่มันจะติดขัดข้องคามันทำให้เราสมองตึง นั้น ทำให้ทุกส่วนเกร็ง แต่ถ้าเรารู้ใจไม่อยู่แล้วนี่ก็ ทำให้ทุกส่วนในธาตุในขันธ์ในอายตนะเนี่ยผ่อนคลาย ทำให้เราไม่ต้อง เป็นภาระในการปฏิบัติ นะเพราะ ภาระในการปฏิบัตินี่ คนเราก็ไม่อยากมี แต่ถ้าเรารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ยจะเป็นเองโดยธรรมชาติ ปกติคนเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแต่ว่า รู้แล้ว ทิ้งนะแทนที่จะรู้แล้ว เข้าใจนะ ฉะนั้นเรารู้แล้วก็ไม่อยู่แล้วเป็นการรู้ที่เข้าใจ เพราะคนเราก็หวังที่จะให้เข้าใจ ตัวเราเองและผู้อื่นซึ่งกันและกัน เมื่อเรารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ยเมื่อเราภาวนาไปเรื่อยๆ นะจะผ่อนคลาย ผ่อนคลายและไม่ตึงไม่ซึมไม่เศร้าไม่ซึมไม่เบื่อ ไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะเพราะว่าในความเพียรก็ดีในสติ สัมปชัญญะก็ดีเนี่ยเราต้องการแค่ความถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ครับแล้วก็ ไม่ต้องมีผลข้างเคียงกับ ความรู้สึกกับอารมณ์กับจิตใจกับ ความคิดหรือว่าความเข้าใจความเชื่อต่างๆรู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่มีผลกระทบนะไม่ว่านิสัย แต่ว่ามันจะมีผลกระทบถึงสันดาน ทำให้สันดาน ของคนที่รู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ย ปกติสงบสว่างบริสุทธิ์ ไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองไม่หวั่นไหวเป็นผู้ไม่กังวลไม่ยึดถือ ในอารมณ์ในความรู้สึกในความนึกคิด ในความเห็น เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น มันทำได้ ไม่ทั่วถึง เป็นได้ไม่ทั่วถึง เช่นเราอาจจะผลิตรถไม่เป็นแต่ใช้รถเป็น ใช้รถเป็นแต่อาจจะซ่อมไม่เป็นอย่างเงี้ย คนในคนคนหนึ่งเนี่ย นุ่งห่มเป็นแต่อาจจะสร้าง เสื้อผ้าไม่เป็น หรือว่าซักไม่เป็นด้วยซ้ำไป หรือว่าทำอาหารบางคนทำไม่เป็นแต่กินเป็น แล้วก็ล้างถ้วยล้างชามไม่เป็นก็มี หรือบางคนเนี่ย ผลิตยาไม่เป็น แต่ว่ากินยาเป็นรักษาโรคได้ แต่ว่า เวลายาเสื่อมเสียอะไรก็รักษาไม่เป็น บำรุงรักษาไม่ได้ คนเราก็เหมือนกันนะในเรื่องของร่างกายจิตใจเนี่ย บางคนมีร่างกายจิตใจ หรือว่าให้เกิดร่างกายจิตใจได้ ให้กำเนิดได้ แต่ไม่สามารถรักษาได้ก็มี หรือว่าคนเราสามารถรักษาร่างกายจิตใจไว้ได้ แต่ว่า ไม่สามารถป้องกันการทำลายล้าง หมายความว่าไม่สามารถป้องกันความแก่เจ็บตายได้ ก็เหมือนกันนะธรรมะคนเรา สามารถที่จะตรัสรู้ตามได้ แต่บางท่านบางองค์เช่นพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถตรัสรู้เองได้ เราอาจจะตรัสรู้ไม่ได้ อาจจะตรัสรู้ตาม หรือว่าเราอาจจะรักษาธรรมวินัยไม่ได้ แต่ว่ามีผู้รักษาธรรมวินัยให้เราอย่างนี้ ไม่ว่าทางโลกทางธรรมเนี่ย มันมีผู้สร้างผู้รักษาและผู้ทำลาย แต่ว่าในคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ เป็นธรรมดาของ ชีวิตจะเป็นอย่างนี้ ธรรมดาของธรรมจะเป็นอย่างนี้ เป็นไม่ได้ตลอดนะ มีไม่ได้ตลอด ก็เรื่องไม่อยู่แล้วนะ สรุป เราก็เลย รู้ใจไม่อยู่แล้ว มันจะได้ไม่ ทำไมมันไม่ได้ตลอด ทำไมไม่มีตลอด ทำไมไม่เป็นตลอด อย่างเราเรียนทำไมเราไม่ได้เกรด4ตลอดตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่มเป็นสาว เรียนประถมมัธยมอย่างเงี้ย หรือว่าปริญญาทำไมเราไม่ได้เกรดเฉลี่ยอันดับหนึ่งตลอด หรือว่าทำไมเราทำงานแล้วไม่ได้เงินดีตลอด เรามีความรักแล้วทำไมไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ให้ค่าไม่ให้เกียรติตลอด ทำไมเราไม่ได้กามได้กินได้ความสะดวกสบายตลอด มันไม่แน่นอนนั่นเอง ท่านจึงไม่ให้มัวแต่แลอยู่ หรือว่าจดจ่อจดจ้องอยู่ หรือว่ามัวแต่เพ่งคอยแต่จะเอาอยู่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เหมือนต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย มันก็ไม่สามารถออกลูกออกดอกอย่างกล้วยอย่างเงี้ย ไม่สามารถออกลูก ได้ทุกเดือนทุกวัน มันก็ไปตามฤดูกาลของชีวิตก็เหมือนกัน แต่เราไม่สามารถมีปัจจัย4ปัจจัยที่5เงินทองข้าวของคนรัก ได้ตลอดวันตลอดเวลาหรือทุกๆวันตลอดไป มันท่านใช้ธรรมะนี่ก็ที่ว่าไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ทำให้เราไม่รู้สึก อะไร ไม่รู้สึกผิดหวัง ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่าง หรือว่าต้องมีอะไรเพิ่มเติม หรือชีวิตจะต้องยังไงดี จะต้องอยู่ยังไง จะใช้ชีวิตยังไง จริงๆเราก็รู้ใจ ใช้ชีวิตอย่างรู้ใจไม่อยู่แล้ว เพราะคนเราต้องการคนรู้ใจ แต่ถ้าเรามารู้ใจตัวเราเอง แล้วก็ไม่อยู่แล้ว แทนที่จะให้คนอื่นมารู้ใจ หรือว่ารอคอยจดจ่อจดจ้อง นะ ซึ่งมันก็ผิดหวัง หรือว่าเราจะไปคอยรู้ใจผู้อื่น หรือว่าคอยจดจ่อจดจ้องที่จะไปชอบไปชื่นชมไปเชื่อไปช่วยอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างมีกำหนดระยะเวลา ทุกอย่างมีอายุไขของมันอยู่เอง มันหมดได้ มันเสื่อมได้ มันสิ้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไปก็คือ ให้เรามีสติ มีสัมปชัญญะ มีความเพียร ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ที่ ไม่หมกมุ่น ถ้าเราจริงจังเนี่ยเราจะหมกมุ่นไม่ว่าในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเล่นๆเราก็จะเพลี่ยงพล้ำประมาท สะสมความประมาทโดยไม่รู้ตัว ก็จะเกิดความเสื่อมโทษทุกข์ หรือว่าถ้าเราไปจริงจังหมกมุ่นเกินเราก็จะเก็บกดกดดันและจะเครียดในที่สุด ก็จะเป็นทุกข์ทั้งสองอย่าง เราก็เลยคลี่คลายผ่อนคลาย โดยการรู้ใจไม่อยู่แล้วนะ ทุกอย่างมันจะพอดีพอเหมาะพอควรพอดีพองาม ซึ่งเรื่องเหล่านี้มารถ้าผู้หญิงเขาเรียกมารดำเนาะ มารดำ ผู้ชายเขาเรียกมารขาว มารดำจะ เห็นผิดคิดว่ามันบ้ามันเพี้ยนมัน ไม่รู้เป็นอะไรไปแล้ว มันไม่ใช่ไม่จริง แต่มาร ขาวอย่างคนที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่า มัน แรงสะใจดี ไม่ว่ามารขาวมารดำก็ถ้ากลับมารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ยก็เลิกเป็นมารก็ได้เป็นพระ ในคราบของ คนนะที่ยังมีเพศ ใดก็ตาม วัยใดภาวะใดก็ตามเนี่ยก็สามารถจะเป็นพระคือผู้ประเสริฐเป็นสมณะคือผู้สงบ เป็นผู้ที่จบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เหมือนกัน ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นเพศใดวัยใด หรือว่านับถือศาสนาหรือไม่ หรือว่ามีศรัทธามากเพียงใด แต่ว่าถ้าทุกคนกลับมารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราปลดล็อกกรรม คลายกิเลสตัดวิบากได้ ทำให้เราอยู่นอกเหนือความหวั่นไหวหวาดหวั่นและหวาดระแวง เพราะคนเราเวลามีความรักแล้วมันหวาดระแวง มีความโลภแล้วมันกลัว มีความหลงแล้วมันยึดติดกลัวพลัดพรากกลัวไม่ได้ดั่งใจหรือว่ากลัวสูญเสีย แต่จริงๆแล้วถ้าเรากลับมารู้ใจไม่อยู่แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะคลี่คลายผ่อนคลาย มันจะไม่อะไรกับอะไร มันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา จิตใจก็มั่นคง ความคิดก็เป็นระบบระเบียบ พฤติกรรมก็ ดี นั้นให้เราทุกๆคนรู้ใจกลับมารู้ใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเธอกำลังเดินอยู่ คุณกำลังนั่งอยู่ หรือว่าท่านกำลัง นอนอยู่ก็ตาม ไม่ว่าใคร ไม่ว่าเราจะทำอะไร จะเดิน จะนอน จะนั่ง จะยืน จะคิด จะพูด จะทำ ก็ให้รู้ใจไม่อยู่แล้ว ทุกอิริยาบถ ทุกสถานที่ ทุกกาลเวลา ไม่ว่าเราจะไปไหน อยู่ที่ไหน ทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เรารู้ใจไม่อยู่แล้วตลอดเวลา เพื่อที่จะให้เรามีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นะ รู้ใจไม่อยู่แล้วนะ ทุกๆคนนะ ให้ปฏิบัติอย่างนี้โดยทั่วถึงกันโดยฉับพลันจะได้ไม่ติดขัดข้องคา สุขังเสติ